เขามาด้วยเหรอวันเนี้ย ไม่มีสุก
มันช่วยอะไรครับ
ให้มันสุกเสมอครับ
ให้มันสุกเสมอกัน
ครับผม พอสี่ทุ่มปิดร้าน
สวัสดีครับสะกิดชวนกินคลิปนี้เราอยู่ที่ตลาดไท วันนี้เราจะมาดูว่าทุเรียนที่ตลาดไทขายกันยังไง
ยังไม่สุกจ้ะต้องกินพรุ่งนี้
หมอนทอง อันนี้โลละร้อยเหรอครับ
เออ มันมีแค่นี้ลูกลูกมันใหญ่
อ๋อ
เลยขายถูกหน่อย
แล้วอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยสาม
ร้อยสาม ร้านเจ๊แมว
ไหมคะ อันนี้เนื้อกำลังกินจ้า เหมือนกันจ้า เลือกได้เลย
เจ๊สั่งลุยโชกุน โลละหนึ่งร้อยห้าสิบ แบบแพ็คก็มีขาย สองร้อยสองร้อยเก้าสิบสามร้อยสิบ
สวยไหมครับ
โลละแปดสิบเก้าบาท โลละหนึ่งร้อย โลละร้อยสามสิบ อันนี้ไซส์เล็ก ร้อยสี่สิบ ไซส์เล็กนี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อยเดียว
โลหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็โลละร้อยนะครับ ลูกละหนึ่งร้อย ร้อยสี่สิบ โลละแปดสิบ
นี่ร้อยร้อยยี่เนี่ยดี
อ๋อ มีแบบเป็นร้อยยี่เนื้อดีมาก
ใช่ใช่ร้านนี้ผมกินประจำโอเคเลย
ครับ
เพราะเคยซื้อร้อยห้าสิบสู้ร้อยยี่ไม่ได้อะไรมันลูกใหญ่ดี
เนื้อเยอะ
เนื้อเยอะเนื้อเยอะ
โลละร้อยยี่สิบ นกลีระยอง อิสรีเจแดง มีร้อยห้าสิบ
อันนั้นเนื้อนิ่มนะคะ เจาะแล้วต้องเอานะคะ เบอร์เบอร์เล ได้ไหม
โลละหนึ่งร้อย ร้อยสามสิบ
ก็เละค่ะ ไม่ถึงกับเนื้อเละค่ะพี่แต่ก็นิ่มค่ะ
มีบริการปอกให้เสร็จสับ ภูเขาทุเรียน
กันยาวไหมพี่มีกันยาวสูงพี่มีใช้ปีกนะ ไหนอ่ะ
ไอ้ของเขาผมจะรู้ได้ไง เขามาด้วยเหรอวันเนี้ย ไม่มีทุก ห้าหกครึ่ง ห้าเก้าห้าหก เจออนเหรอ
อันนี้ป้ายอะไรครับ
ใบยาครับ
ยาเป็นอะไรครับยาอะไร
ยาไซคอมเมน
ขมิ้น
ครับ ไป
มันช่วยอะไรครับ
ให้มันสุกเสมอครับ
ให้มันสุกเสมอกัน
ครับ
อ๋อ ขมิ้นธรรมดานี่เลย
ครับผม
โซนไทยรถนะครับ โลละแปดสิบห้าบาท อันนี้มันสุกแล้ว โลเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบห้าบาทจ้า
ร้อยสิบห้าบาท
จ้า
เป็นหมอนทอง
เป็นหมอนทองค่ะ มันมีตามราคาค่ะมีร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบ
อ๋อมีร้อยสิบห้าร้อยยี่สิบ แล้วเท่าไหร่อีกนะฮะ
ร้อยสามสิบ
แล้วร้อยสามสิบ
แม่เนี่ยอะไรคะลูก
ไม่ใช่ อารมณ์เท่าไรไอ้มอนน่ะ
ยาวไปถึงตรงโน้นเลยนะ โลละแปดสิบห้าบาท ต้นท้ายรถ ราคาจะมี เก้าสิบห้าบาท เป็นหมอนทองทั้งนั้นเลย ส่วนมากก็จะเป็นหมอนทอง แปดสิบห้าบาท หนึ่งร้อยบาท
ได้ ได้รู้ว่าไปกี่คน ถามว่าจะไปจะเกิดไปพร้อมกัน
เอดีระยอง โอ้ทุเรียนเยอะมาก เข่งหนึ่งก็ประมาณร้อยโลได้นะครับ เจออน ในหัวนนท์ ทุเรียนหมอนทองจันทบุรีสุกหาบ ร้านเจ๊หญิงทุเรียนตลาดไท โลเก้าสุกหาม ร้านเจวันตลาดไท หมอนทองสุกหาม มีแบบสุกก็มีนะครับ ชนีสุกหาม ร้านเจ๊อุ้ยเฮียยง อีแอนโนต นี่ร้านปุ๋ยแอนตีเจ็ดสิบแปด อันนี้ราคาส่งเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ หมอนทองใช่ไหมครับ
หมอนทองครับ
ยกเข่ง เข่งหนึ่งประมาณกี่โลได้นะ
เข่งเนี่ยมันเก้า
เก้าสิบโล
เข่งประมาณนู้นก็มันร้อยยี่สิบโล
ถ้าเข่งใหญ่ร้อยยี่สิบโล ขอบคุณนะครับ ร้านเจ๊เพนทุเรียน ลบภาพนะครับ เอสทุเรียน มีแยกเพศหามเพศสุก แยกมีเกรดสวย อันนี้โลละเก้าสิบ อันนี้หมอนทองป่ะครับ
จะมานี่มันทางไหม
อันนี้หมอนทอง ราคาเท่าไหร่บ้างครับ
นี่ร้อยสิบบาทกลาง
อะไรนะ
เบอร์กลางร้อยสิบ
เบอร์กลางร้อยสิบ
เบอร์ อันนี้เบอร์สวยร้อยสามสิบ
ถ้าเบอร์สวยร้อยสามสิบ อันนั้นเก้าสิบ
เบอร์ตกไซจ้ะ
อะไรนะ
เบอร์ตกเออเบอร์ปัด
เบอร์ตกไซส์เงี้ยเหรออ๋อ
จ้ะ
ร้านน้องเร อันนี้พันอะไรครับ
อะไรนะครับ
พันอะไรครับ
หมอนทองครับ
หมอนทอง โลละร้อยฮะ
ครับผม
ยกเข่ง
โลละร้อยครับจะ
แล้วราคาเดียวป่ะครับ หรือมีเรื่องราคาอื่น
มันคนละราคาครับเพราะมันคนละเบอร์กัน
อ๋อ มีหลายราคา มีหลายขนาด มีหลายเบอร์ ร้านน้องตั๊ก มีชะนีไข่ กระดุม ร้านน้องโบน้องแบงค์ ร้านน้องโบแอนแบงค์ สุขท้ายรถ มีนาสิบห้า โรงเรียนเบญจพรรณ
เอานกเนี่ยเอาแน่นอนแล้วล่ะ มันมีนก
ร้านเจเบน นกกระจิบเนื้อดี ก้านยาว
อะไรเนี่ย
หมอนทองเนื้อดีโลเก้าสิบบาท เบอร์เลย อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้เป็นเบอร์ตำหนิอะพี่เป็นเบอร์เลย
อ๋อเบอร์เลนเบอร์เลนนี่คือตำหนิใช่ไหมครับ
เก้าสิบบาท นี่ตำหนิตำหนิ
อ๋อ อันนี้ละอันนี้โลเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท หมอนทองก็เก้าสิบ
หมอนทองเหมือนกันอันนี้
อ๋อ อันนั้นก็หมอนทอง
ครับ
อ๋อ นี่คือเบอร์เลเหมือนกัน
อันนี้เบอร์ปัดเบอร์สองภูพี่อันนี้มีแค่สองภู
อ๋อ มี นกกระจิบเท่าไหร่อะครับ
เราไปคิดร้อยหนึ่งครับ
หนึ่งร้อยบาท ก้านยาวอะครับ
ร้อยร้อยแปดสิบครับ
ร้อยแปดสิบ ก้านยาวจะร้อยแปดสิบบาท
อันนี้ร้อยสามสิบ
อะไรนะฮะ
อันนี้ร้อยสามสิบ
อ๋อ ร้อยสามสิบ
เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่
อันนี้คือราคาส่ง
ตามตรง
ร้อยสามสิบ ก้านยาวราคาส่ง ร้านเจเบนจำหน่ายทุเรียนตีส่ง ทั้งปีนะครับ สุขไทยรถ
พอสี่ทุ่มปิดร้านเฮียด่าแล้วดู ตรวจทุกคันเลยเป่าทุกคันเลย ตั้งจังหวะที่เราเก็บร้านดี
พี่ก็เอารถย้ายไป
จอดเอาวนมาละช้า
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ